สวัสดีครับผม ช่องพ่อหลอดลำเพลิน OFFlCAL ครับ มางานขาวดำพี่ชายครับ ออกมาเบิ่งสวนหญ้าครับ สวนหญ้าเจ้าของปลูกไว้ครับ ไว้งัวครับ ฝนบ่ตกฮำจักเทื่อหลายครับ โอ้ ฝนบ่ตกฮำจักเทื่อ หญ้าก็เลยบ่ป่ง โอ้ โอ้ แม่นหยังบัดนี้ โอ้ โอ้ บ่คึกมาหยังบัดนี้ บ่คึก บ่คึกมาหยังบัดนี้ หึ บ่คึก บ่คึกมาหยัง ไอ้หัวใหญ่ ไอ้หัวใหญ่ นี่ ใส่ไงครับ พวน นั่งลงอยู่หั่นล่ะ นั่งอยู่หั่นล่ะ บ่ต้องมา <laughs> เบื่อพ่อ คิดฮอดพ่อหลายครับ อเมริกันพิทบูลครับ กินหญ้า เป็นหยังคือกินหญ้า ฮะ เป็นหยังคือกินหญ้าลูก โอ้ย มี ซ้ำไหม <coughs> ครับ มื้อนี้มางานขาวดำอ้ายครับ ออกมาเบิ่งนาครับ ออกมาเบิ่งสวนหญ้าครับ ฝนบ่ตกฮำ หญ้าก็บ่ป่ง โอ้ย หญ้าบ่ป่งครับ เสือลาย บรรยากาศครับ ต้นบักนาวก็มีแต่ต้น บ่เป็นหมากจักเทื่อ โอ้ หนูกัด ครับ บรรยากาศ ว่าไปทางใดเพิ่นพุ้นนี่ เฝ้าแต่พ่อนี่ ไอ้พิทบูลใหญ่นี่ ก่อน ในสวน นี่ก็บ่ธรรมดาเด้ นี่ก็ได้ แห้งแล้งครับ หน้านี้ หน้านี้จะแห้งแล้งหลายครับ มาลูก มา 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 พ่อมาถ่ายคลิปซื่อๆ ลูก อย่าจ้อง อย่าจ้อง อย่าเฮ็ดให้กันเด้ อย่าเฮ็ดให้กันเด้ บักยักษ์กัดตายเด้น่ะ แห้งแล้งเบิด อ้าว เฮ็ดจั่งใดนี่ โอ้ย โอ้ย เออ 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 มันแห้ง มันแล้งนานี่ สวนหญ้าเก่าครับนี่ บ่กัดพ่อแล้วเว้ย บ่ ยังหลวง อันนี้เป็นลูกผสมร็อตไวเลอร์นี่ บ่เอา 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 พ่อบ่เฮ็ด พ่อบ่เฮ็ด เจ็บ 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 พื้นที่ครับ ไป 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 อย่าเฮ็ดให้กัน อย่าเฮ็ดให้กัน อย่าเฮ็ดให้กันลูก บริเวณติดภูเขา บ่แม่นน้อยๆ ได้มานี่ก็ได้ เดี๋ยวออกมาบ่ทันหมดเด้นี่ ยังอยู่สวนหญ้าเพียบอยู่พุ้น โอ้ย บ่เป็นแล้วเนี่ย เสาอันนี้ ครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ ที่ไฮ่ที่นาครับผม น่าจะเป็นหนองสระ อันนี้จะเป็นพันธุ์ ก็สิปลูกเอาพันธุ์ อันนี้จะเป็นเนเปีย เนเปียจักรพรรดิครับ ฝนตกจั่งสิไถเอาออกปลูก ขยาย ฝนตกจั่งสิขยายออกปลูก พวกเนเปียจักรพรรดิ พวกเนเปียอยู่นี่ มีอยู่สองเนเปียครับ <coughs> เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับ ฝากติดตามช่องพ่อหลอดด้วยครับผม มื้อนี้ลางาน มื้ออื่นอยู่ร้อยเอ็ดครับผม ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนำนะครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ